สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับครับสู่ DTV หวยฟรี Channel ประจำงวดที่ 1 กุมภาพันธ์ 2562 สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมาย คลิปนี้เรามาดูสูตรเน้นๆสูตรหลักๆ สูตรเด็ดๆของเราครับ เทียบชน 10 บนครับ เรามาดู 10 บนนะครับสถิติ 4 งวดติด แต่เราจะคำนวณก็ 4 งวดครับ รวมงวดที่ 1 กุมภาพันธ์ แต่เราจะย้อนไป 3 งวดนะครับ ดูสถิติของมันเพื่อที่เฟ้นหา 10 บนของงวดที่ 1 กุมภาพันธ์ แต่ละงวดใช้ 2 สูตรครับ 2 สูตรในการเทียบชนกัน โอเคครับ มาเริ่มจากงวดแรกครับ เป็นยังไงกันบ้าง งวดแรกครับ เราใช้ 2 สูตรนะครับ เทียบชนกันสูตรแรกสีน้ำเงินสูตร 2ปากกาเส้นสีแดงครับ สูตรแรกก็คือเราใช้หลักหมื่นครับ ในที่นี้คือเลข 2 บวกหลัก 13 ตัวหน้าครั้งที่ 1 คือเลข 4 ผลรวมคือเลข 6 ครับ บวก 0 คงที่ได้เป็นเลข 6 ครับ 6 บวก 3 คงที่ได้เป็นเลข 9 6 กับ 9 อีกสูตรครับ เราจะใช้หลักพันคือเลข 1 บวกกับหลักร้อย3ตัวหน้าครั้งที่ 2 คือเลข 3 ผลรวมคือเลข 4 ครับ บวก 1 คงที่เป็นเลข 5 ครับ บวก 2 ที่เป็นเลข 6 ดูนะครับ 6 9 5 6 ตัวชนกันเลขไหนครับ เลข 6 ดูนะครับเลข 6 จะทำงานหรือเปล่า 10 บนนะครับ งวดต่อมาออกอะไรครับ 3 5 6 5 6 4 เลข 6 เราเป็นไงบ้างครับ เข้ามาตรงแนวเลยครับ 10 บนตรงกันถูกต้อง นี่ครับ สูตรเทียบชน 10 บน สถิติ4งวดติดใช้ 2 สูตรเทียบชนกัน แล้วก็ได้ผลลัพธ์ตามนี้ครับ ถูกต้องไปแล้วครับ แม่นไหมครับ น่าสนใจมากครับสำหรับสูตร 2 สูตรนี้ เรามาลองดูครับพิจารณาต่อไปเรื่อยๆดูก่อนครับว่าจะเป็นยังไงกันบ้าง ต่อมาครับเราใช้หลักหมื่นก็คือเลข 5 ครับ บวกหลัก 13 ตัวหน้าครั้งที่ 1 คือเลข 8 เป็น 13 ครับ บวก 0 คงที่ 13 บวก 0 เป็น 13 เอาแค่หลักหน่วยครับ 2 ตัว 2 หลักเราแค่หลักหน่วยคือเลข 3 13 บวก 3 เป็น 16 เอาแค่เลข 6 ครับ 3 กับ 6 ครับ อีกสูตรหนึ่งหลักพันเลข 6 ครับ หลักร้อย3ตัวหน้าครั้งที่ 2 เลข 9 ผลรวมคือ 15 บวก 1ที่เป็น 16 เอาแค่เลข 6 ครับ 15 บวก 2 เป็น 17 เอาแค่เลข 7 3 6 6 7 เลข 6 ชนกันตรงแนวเลยครับ มาดูครับว่า 6 จะทำงานหรือเปล่า ผลการออกครับ 7 3 5 8 6 7 แล้วก็ทำงานจริงๆครับ เลข 6 ก็เข้ามาตำแหน่ง 10 บนถูกต้องครับ งวดที่ผ่านมาล่าสุดครับ เราจะได้เป็นเลข 3 บวก 1 เป็นเลข 4 ครับ บวก 0 ลงที่ได้เลข 4 บวก 3 ลงที่ได้เลข 7 4 กับ 7 อีกสูตรครับ 5 บวก 0 เท่ากับ 5 ครับ บวก 1 ลงที่ได้กับเลข 6 ครับ 5 บวก 2 ที่ก็เลข 7 ครับ นี่นะครับ 6 4 7 6 7 เป็นเลข 7 ครับ ตรงกัน 1 ตัว ผลการออกสลากออกอะไรบ้างครับ 197079 เลข 7 เราก็ไม่พลาดครับ ทำงานได้อย่างดีเยี่ยมครับ 10 บนถูกต้องตรงกัน มาดูครับว่าจะทำงานหรือเปล่าในงวดวันที่ 1 กุมภาพันธ์หวังว่าอย่างนั้นนะครับ คงจะแม่นนะครับ เราจะได้เป็นเลข 9 บวก 0 เท่ากับ 9 บวก 0 คงที่ได้เลข 9 ก่อนนะครับ 9 บวก 3 คงที่เป็น 12 เอาเลข 2 ครับ อีกสูตรครับ 7 บวก 4 ครับ เป็น 11 บวก 1 คงที่เป็น 12 เอาเป็นเลข2ครับ 11 บวก 2 คงที่เป็น 13 เอาเลข 3 ครับ เลข 2 ครับชนกัน ตัวรองคือ9กับ3แต่เราเน้นเลข2ครับหวังว่า10บนนะครับงวดที่จะถึง1ธันวาคมกุมภาพันธ์1กุมภาพันธ์นะครับ2562จะได้เป็นเลข2นะครับ10บน มาย้อนดูทีครับเราคำนวณได้เลข6นะครับ มันก็เข้ามาตรงนี้ครับ5 6 4 10บนครับ คำนวณได้เลข6อีกทีครับก็เข้ามา8 6 7ครับเลข6ก็10บนอีกแล้วครับ2งวดซ้อนครับคำนวณได้เลข7ครับ เข้ามา079ครับจาก6ขยับกันมา7ครับหลัก10บนถูกต้อง มางวดนี้ครับมาชนกันเลขไหนครับเลข2ตัวรองเลข93นะครับอาจจะเข้าหลักอื่นนะครับแต่เลข2เรามั่นใจว่าเข้าหลัก10บนก็หวังว่าอย่างนั้นครับ ก็ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับดุลพินิจวิจารณญาณของท่านนะครับผมเพียงคำนวณคณิตศาสตร์ทางสถิติครับเพื่อ ใช้เป็นแนวทางและช่วยท่านในการตัดสินใจนะครับเลือกสูตรที่ชอบสูตรที่ใช่ ซื้อสลากตามความสามารถทางการเงินครับด้วยความปรารถนาดีจาก DTV Channel นะครับมีความสุขด้วยกันครับต้อนรับตรุษจีนเทศกาลนี้ครับใกล้จะมาถึงแล้วครับขอให้ท่านเฮงเฮงเฮงครับ กดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับสวัสดีครับ